สวัสดีคร
คัรับผมวันนี้มีภารกิจอะไรครับ
บ หารังนกครับ
เฮ้ยเราจะไปตามหารังนก
ครับ
เพราะว่าเมื่อเช้าอะป๊าเห็นว่ามันมีรังนกอะ ตกลงมาจากต้นไม้
ใช่
แล้วเราไม่รู้ว่าลูกมันอยู่ข้างในหรือเปล่า มันมีลูกกับไข่มันไหม เดี๋ยวเราจะไปตามหากันดูมันลูกมันจะตายหรือเปล่ามันร่วงมาจากต้นไม้อะ ฮะ เราไปดูกันไหม
ไปดูกัน
ไปบาร์เบอร์เดินพาไปดิมันอยู่อยู่ไหน ไปไหนอะทางไหนอะ
ทางนี้
นำไปดิ ป๊าพาไปดู
ไหนอะ
เดินไปสิ
ไปทำไหม จะได้อะ
อาจจะมีนะเดินไปดิ
มีป่ะ เฮ้ยมีมาก็ก็มี
ไม่มีนี่เป็นกองฟาง เฮ้ยหรือมันอยู่ใกล้ๆคอกวัวป่ะข้างหลังไปดูดิ ไป ต้องไปหาตรงต้นไม้เนี่ยต้นนี้มีป่ะ นี่ไงมันมีไหมร่วงเนี่ยป้าได้ยินว่าเสียงแม่มันร้องนะ
ไม่มี
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ขี้วัว
<laughs> ลองจับดิ
พี่อาจับได้เหม็น
ไป นี่แดดแดด
ไปตรงนั้นไหม ตรงนั้นไหมมันจะมี ข้างบ้านไหม อ่ะมันจะมีนะ
มันจะมีหรือเปล่า
มีไหม
มีไหม
มีมีมี
ไม่มีหรอกต้นนี้มันเป็นต้นแบบไอ้นี่ ดูข้างบ้านสิ ต้องหาตามกกต้นไม้นี่แหละมันจะมีหรือเปล่าทางซ้ายมือนี่มีไหมไปดูดิ ไหนอะ ไปดูดิไปดูดิ มีป่ะ
ตรงตรงนั้นไหม
หรือมันอยู่ตรงคอกวัวป่ะไปดูดิ เดินดูทางนะ
ครับ
มีแปลงผักหรือมันอยู่ มันร่วงแถวนี้ป่ะดูดิ
ไม่ไม่เอาไม่เอา
หรือมันอยู่ตรงคอกวัว โอ้ตรงนี้มันเป็นแปลงผักนะเนี่ยปู่ทำแปลงผักไว้เนี่ย
ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
ตรงคอกวัวมีป่ะ
ไม่มี
แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย หรือว่าเราต้องเดินกลับไปตรงต้น ต้นฉำฉาหน้าบ้าน
ใช่
ไป เดินมาข้างบ้านดิเดินมาทางนี้ ไปเร็วๆไปเร็วๆเดินไปเร็วๆเร็วๆ ป๋าว่ามันต้องอยู่ตรงนี้แน่เลย ต้นฉำฉา เราไปดูกัน
มา
นี่ไง นี่ไง เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ใช่
เฮ้ย รังนกจริงๆด้วย
ไหนอ่ะ ไม่ใช่แยะ
ใช่
ไม่ใช่แยะ
มีนกไหม
ไม่มี
เฮ้ย
ไออันนี้มันใช่มันมัน
ใช่นี่ไงรังนกจริงๆ นี่ไง
แล้วมันมีลูกไหมอ่ะ
มาดูสิ มาดู มาดู มาดูตรงนี้ดิเร็วๆ ดูสิ มีลูกหรือเปล่า เบอร์แหวกดูสิ มีไข่ไหม เห็นไหมนกมันทำรังเนี่ย มันคาบมาทีละอันเห็นไหม เพื่อมาทำรังของมัน
อันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันมันคืออะไรเนี่ย
นี่ไง นี่ไง มีไข่ไหมเนี่ยอยู่ในนี้ มีไหม
มีไหม
ดูดิ แกะดูดิ เบอร์แกะดูดิ
มันน่าจะไม่มีนะ
โห มันทำได้ยังไงเนี่ยรังนก
ก็อันนี้มันมันมันไม่ใช่อันนี้มันมันคือหญ้า
เอาเหรอ
ใช่ เขาต้อง
ก็นี่แหละมันใช้หญ้ามาทำเป็นรังนกเนี่ย เด็กๆดูครับนี่ อันนี้คือรังนกของจริงเลยนะครับ มันร่วงมาจากต้นไม้
ไหนอ่ะ
มันร่วงมาจากข้างบนนะสิ
มันมีอีกรังหนึ่งนะ
แล้ว
นั่นไง มันร่วงมาจากต้นไม้ข้างบน
ป๊าป๊าแม่บอกว่ามันมีอีกรังหนึ่ง
เหรอ นั่นไงมันอยู่ข้างบนไง นี่ครับ เด็กๆดูครับ รังนกหน้าตาเป็นอย่างนี้ เด็กๆเคยเห็นกันไหม นี่
แม่แม่ตัวนี้อันนี้มัน
ป๋าบอยมาถ่ายให้ดูครับรังนก
มา
นกมันใช้อะไรทำนะน้ำลายใช่ไหม
อันนี้ในนี้ ไม่มีอะไรแล้ว ในนี้มันไม่มีไข่ไม่มีอะไรแล้ว แต่มันร่วงลงมา อันนี้ก็ใช้ดอกหญ้ามาทำนะครับ เนี่ย
ไม่อันนี้ไม่ใช่แหละ
อย่าไปทำลายมัน เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บเอาไว้ดูได้เนี่ย รังนกของจริงเลย
แต่ว่าตรงนั้นเพื่อเอาไปวางไว้ตรงนั้นนะ
ไหนอะ
งั้นน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรา
จะดูว่าอะไรนะ มันจะมีไข่เหรอ
ใช่เอาไปไหนดูกล้องหน่อย
ไม่ต้องดู
วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ
เออ วางไว้ วางไว้ วางไว้ตรงนี้ โอเคนะครับ
เฮ้ย
นก
กระโดดน่ะ
อืม วางไว้ตรงนี้นะครับ อ่า เด็กๆ
ป้าป้าป้านี่คือรังนก
ใช่ มันเศษเศษของมันไง มันร่วงตกลงมาจากข้างบนเนี่ย ต้นไม้เนี่ย นี่ นกก็จะทำรังอยู่บนต้นไม้ สงสัยลมมันพัดแรงมั้ง มันเลยร่วงลงมา
ไม่ใส่มันหาแตงน้องนกมันด้วยลงมา
ใช่ แล้วตอนนั้นมีใยแมงมุมด้วย
ไหนอ่ะ
ข้างบนน่ะ
ลงไม่ได้ลงไม่ได้
ใช่
อืม
ยายมุม
เป็นไงครับ ภารกิจหารังนกวันนี้ หาบาร์เบอร์ เช้านี้ ภารกิจหารังนก เห็นรังนกแล้วเป็นไงบ้าง
ไอชอบ
อ่า นี่ครับ ให้เพื่อนๆได้ดูครับ นี่ พี่บาร์เบอร์นะครับ เด็กๆก็จะได้เห็นรังนกของจริงเลยครับ ว่าเป็นอย่างนี้ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ นกก็จะใช้ อะไรอะ พวกดอกหญ้าต้นหญ้าอะไรต่างๆ เศษ ใบไม้นะครับ มาทำเป็นรัง อ่า เพื่ออยู่อาศัย นี่ อ่าบาร์เบอร์ครับสำหรับภารกิจค้นหารังนกวันนี้ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูว่าพี่บาร์เบอร์จะพาไปดูอะไรนะครับ มีอีกเยอะแยะเลยครับ ที่บ้านสวนเราที่นี่ มีต้นมะกอกนาด้วยเดี๋ยวจะให้บาร์เบอร์ไปดูนะ ครั้งหน้า ว่าเป็นยังไง โอเคไหม
โอเค ป๊าป๊าก็ถ่ายรูปดีนะ
ครับ ได้ครับ อ้าว ฝากเพื่อนๆหน่อยว่ายังไงดี ฮะทิกอ่าบาร์เบอร์ ฝากเพื่อนๆหน่อย เพื่อน เพื่อนๆว่าไง บอกเพื่อนๆว่าไง
ออกมา
อ่า โอเค ลาไปก่อนนะคร
บายบัาย
บ
<chuckles>